ไปกินข้าวบ้านผอผอกันค่ะ 呢個叫咩名啊？大
鴨舌。
鴨鴨舌。
係啊，鴨舌。哎呀，而家你嗰啲中文好勁喎，阿貝貝，哎呀，好叻女喎。
ไม่ได้เจอป้า2 เดือนป้าชมว่าพูดกวางตุ้งเก่งขึ้นมากเลย คนนี้เป็นพี่แม่บ้านอินโดนีเซียนะคะกำลังวุ่นทำกับข้าวให้ทุกคนอยู่เลย ทุกวันเสาร์นะคะ จะรวมตัวกันมากินข้าวบ้านยายค่ะ ก็สลับกันมาบางคนก็เสาร์นี้อาจจะไม่ว่างมาอีกเสาร์หนึ่งค่ะ
今日唔使去葡萄咩？
今日係啊，唔使去。
ผอผอมีลูกทั้งหมด 10 คนนะคะ เสาร์นี้คนไม่เยอะค่ะ แม่สามีก็ไม่ได้มาค่ะเสาร์นี้บ้านผอผอคนจะมารวมตัวกันเยอะที่สุดก็คือช่วงปีใหม่จีนนะคะก็คือตรุษจีน ทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลนทั้งบรรดาสะใภ้ก็คือมารวมตัวกันครบเลย Chinese New Year ก็คือมีวันหยุดหลายวันนะคะ ก็จะเลือกมาบ้านยายวันหนึ่งค่ะพี่หมีเป็นหลานรักนะคะ ก็จะมาบ่อยกว่าหลานคนอื่นหน่อยเพราะว่ายายเลี้ยงพี่หมีมาค่ะ ถ้าช่วงไหนหายไปนานๆ ไม่มาหายายยายก็จะโทรหาแล้วก็จะฝากของมาให้กินค่ะ กับข้าวบ้านผอผอก็จะเน้นไปทางสุขภาพค่ะ ไม่มีรสจัดเลย แต่รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ มื้อนี้บางคนก็ไม่กินข้าวนะคะ กินกับเล่นเฉยๆ กินข้าวเสร็จแล้วพี่หมีก็มาปอกทุเรียนค่ะ วันนี้เอาทุเรียนที่ร้านมาฝากด้วย พอพอกินได้ไม่เยอะนะคะ ให้กินแค่หนึ่งชิ้นพอยัดรับ
姐姐食唔食榴蓮啊？
我唔食啊，
<laughs>
臭啊！
係啊，好臭。
婆婆中意食，啊邊個二哥哥又唔食，二叔食啊，二叔，好靚啊！邊啲啊？泰國啊？
馬來西亞。
哦，馬來西亞好食啊，馬來西亞好味。
ปอกทุเรียนเสร็จแล้วนั่งคุยกันสักพักนึงแล้วก็ไปที่ร้านกันต่อเลยค่ะ วันนี้ชั้น 2 บุฟเฟ่ทุเรียนหยุดพักผ่อนนะคะ แต่ว่ามีลูกค้า VIP ค่ะ เพื่อนพี่หมีพาครอบครัวมากินอาหารไทยค่ะ แล้วก็มาจัดปาร์ตี้ที่นี่ด้วย อยากได้ความเป็นส่วนตัวก็เลยมาจัดที่ชั้น 2 ให้ค่ะ เพราะว่าชั้น 1 ก็เต็มด้วย แล้วก็มีความเสียงดังเรื่องดนตรีเรื่องคนนิดนึง ส่วนข้างนอกช่วงนี้อากาศร้อนค่ะ ก็เลยไม่ได้ให้ลูกค้านั่งตอนแรกน้องหมาอยู่ในกระเป๋านะคะ เพราะว่าเขาเกรงใจว่าเป็นร้านอาหาร แต่เราไปเอาน้องหมาออกมาค่ะ เอามาเล่น เพราะว่าชั้น 2 ก็จะมีแค่กลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะโหล่าหาชีจะกินบ๊ายบาย